สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการ ตัดต่อสายไฟนะครับ ซึ่งเป็นสายไฟ7สีนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ7สีวงจรควบคุมนะครับ ใช้วงจรควบคุม ก็ตัวนี้ความยาวก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ 5 เมตรต่อม้วนนะครับ แต่ผมจะใช้ ไม่ถึง 5 เมตรนะครับ ก็จะตัดต่อนะครับ เพราะว่า ขั้วปลั๊กเสียบนะครับ terminal นะครับ ที่เขาแถมมามันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเราตัดแล้วมันก็ต้องมาต่อนะครับ ผมจะใช้ประมาณ 25 เซนนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ตัดเรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็การทำงานก็จะคล้ายๆกับ ไฟมะรุมทั่วไปนะครับ ไฟมะรุมแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็จะใช้เป็น แบบ 3 ตัดนะครับ นับ 3 ตัดนะครับ 3 ตัดยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆนับนะครับ 1 2 3 นะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกให้เราตัดนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ช่วงตัดต่อนะครับ ก็จะคล้ายๆกับไฟมะรุมทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมี ทั้งหมด4ขานะครับ ก็ผมตัดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอาใช้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์กรีดตรงบริเวณที่เราจะ เชื่อมต่อนะครับ บัดกรีนะครับ ต่อให้ตัดให้เห็นปิ้นนะครับ ปิ้นวงจรนะครับ นี่ตัดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขูดๆนะครับ ให้เห็นปิ้นทองแดงครับ เพื่อที่จะได้บัดกรีง่ายนะครับ ประมาณนี้กล้องมันไม่จับครับ ดูครับ นี่นะครับ ตัดให้เห็น ทองแดงข้างในนะครับ ผมตัดเรียบร้อยครับ ก็ทำการบัดกรีได้เลยครับ ให้ใช้บัดกรีนะครับ ตะกั่ว ลงไปก่อนนะครับ ไม่แนะนำให้แช่นานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปิ้นวงจรมันจะเสียหายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางนะครับ บัดกรีได้เลยครับ ครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็บัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่า ก็เอาแค่พอให้มันติดนะครับ ว่าแช่นานไม่ได้ครับ มันร้อนเดี๋ยวปิ้นมันจะพังนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆดูที่สายนะครับ ตัวนี้เป็นสายคอนะครับ4เส้นครับ สายคอ4เส้น ก็จะมี สีดำสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับ ดำเขียวเหลืองแดงนะครับ ก็ มัน แต่ละวงจรมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับอีกตัวหนึ่งที่ว่าแถมมานะครับมัน จะเป็นอีกคนละสีนะครับ นี่ครับ ตัวที่มากับกล่องนะครับ มันก็จะเป็นสี ดำเขียวแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับ เราก็ เอามาพลิกแพลงเอานะครับ พยายาม อิงสีเดิมไว้นะครับก็คือสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ ก็เขียวนะครับ3เส้นนะครับ ส่วนน้ำเงินก็ จะเป็น ถ้าเป็นสายคอตัวนี้มันจะเป็น สี เหลืองนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสีดำเขียว แดงเหลืองนะครับ ก็ส่วนวิธีต่อนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับมันมีเสียงรบกวนเยอะนะครับเพราะว่าแถวบ้านมีงานนะครับ มาดูนะครับตรง ปิ้นวงจรจะเขียนบอกนะครับว่ามีขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกแล้วก็มี G นะครับ G ก็คือ Green นะครับ คือสีเขียวนะครับ R ก็คือ Red นะครับสีแดง ส่วน B ก็คือ Blue นะครับสีฟ้า วิธีการต่อก็ง่ายๆเลยครับ เราก็จะอิง จากตัวเดิมนะครับ เอา สีดำนะครับสีดำนี่คือขั้วบวกนะครับ ในวงจรนะครับ สีดำเอามาใส่บวกนะครับ ดำบวกครับ แล้วก็ สีเขียวเอามาใส่กรีนนะครับ นั้นก็สีแดงนะครับอันนี้สลับฝั่งนะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ สีแดงก็คือเรดนะครับเนี่ยก็มาใส่ขาที่3นะครับ ขาที่3แล้วก็ส่วนบลูนะครับอันนี้เราจะแทนด้วยสีเหลืองนะครับเพราะว่าสายตัวนี้มัน คนละสีนะครับเราแทนด้วยสีเหลืองนะครับก็ ประมาณนี้ครับใช้ได้เหมือนกันครับ มา แนะนำให้ใช้เป็นสายอ่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับตัวนี้เป็นสายแข็งนะครับมันค่อนข้างที่จะบัดกรียาก ก็การใช้งานมันก็ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ สายอ่อนก็มีขายนะครับตามร้าน เครื่องเสียงทั่วไปนะครับหรือว่าสั่งจาก แอปก็มีขายนะครับ เม็ดไม่กี่บาทครับ ตัวนี้ผมประหยัดนะครับก็คือใช้สายคอมาแทนนะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปบัดกรีต่อสายเลยครับ ครับตอนนี้ก็ บัดกรีติดเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกขาแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ น่าจะพอใช้งานได้นะครับ บัดกรีตามนี้เลยนะครับ สำหรับ ท่านที่ไม่เข้าใจก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ทำการ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็ทำการเก็บ ให้เรียบร้อยนะครับ ให้แข็งแรง ใช้ท่อหดนะครับ ตัดให้พอดีครับจะได้สวยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ก็จากวงจรที่เราต่อนะครับก็คือ สีดำจะเป็นขั้วบวกนะครับผมจะติดไว้กับขั้วบวกนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์เทสลองสีเหลืองครับ สีเหลืองนะครับที่เราต่อไว้วงจรมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้เรามาดัดแปลงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ <laughs> สายคอตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับก็คิดว่าเป็นสีฟ้านะครับ ติดนะครับต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ เราต่อ ติดเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นสีแดงครับ นี่นะครับ ติดทุกหลอดครับ มันเป็นการผสมสีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีกล่องควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเอามารวมกัน2เส้นนะครับมันก็จะเป็นสี ตามที่เราต้องการนะครับฟ้าบวกเขียวนะครับฟ้าบวกเขียว เขียวบวกแดง นะครับ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ แดงบวกเหลือง สีม่วงนะครับ สวยงาม ก็เป็นอันเสร็จนะครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับ ท่านที่จะ แก้ไขดัดแปลง DIY นะครับ ใช้งานนะครับก็สามารถทำได้ทำตามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับท่านใดที่สงสัยหรือไม่เข้าใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับหรือจะโทรสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 095 ครับ 010 6877 ครับ 095 010 6877 ครับก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็คงไม่ว่ากันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ